คลิปนี้นะครับจะพามาดูในส่วนของการเข้าไปแก้ไขข้อมูลรูปภาพนะครับ หรือว่าเปลี่ยนรูปภาพ ร้านค้าที่อยู่บน Seller TikTok นะครับว่าเราจะเข้าไปเปลี่ยนรูปหรือว่าแก้ไขรูปเนี่ยอย่างไรนะครับ ตามมาดูกันนะครับ
โอเคนะครับ เรากลับมาบนหน้าจอคอมเราต่อนะครับ ผมทำผ่าน พี ซี เหมือนเดิมนะครับ ทุกๆ ครั้งผมก็จะทำผ่าน พี ซี นะครับ มันสะดวกดี อ้าว เราไปเปิดในส่วนของเบราว์เซอร์ก่อนเพื่อจะเข้าไปยัง Seller ของ TikTok นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัว Seller เนี่ยผม ก็ไม่ได้พาไปดูวิธีการสมัครนะครับ ว่าเอ๊ะเราจะไปทำการสมัคร Seller ของ TikTok เนี่ยยังไงนะครับ เพื่อไปผูกบัญชีกับบัญชี TikTok ที่เพื่อนๆมีนะสำหรับใครที่ มี TikTok แล้วต้องการขายของบน TikTok ด้วยเนี่ย อันนี้เพื่อนๆลองไปหาใน YouTube น่าจะหาไม่ยากนะครับ วิธีการผูกอ่าอันนี้ผมผมเคยทำไว้เรียบร้อยแล้ว เราพิมพ์ seller นะครับขีด th นะครับ tiktok com แบบนี้นะครับเคาะไปเลยนะครับ ผมเคยทำไว้อยู่แล้วนะครับ ระบบมันก็จำไว้นะครับเนี่ยขึ้นมาแบบนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ยตอนนี้เป็นระบบหลังร้านของทางช็อปของ TikTok นะครับ แล้วไปยังมุมซ้ายบนเห็นไหมครับ มีผลิตภัณฑ์เนี่ยแล้วก็เลือกไปที่ผลิตภัณฑ์นะครับ ตรงนี้แล้วก็จัดการผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับนี่เหมือนเดิม กดเข้ามานะครับเขาก็จะแสดงแบบว่าทั้งหมดหรือว่าวางขายอยู่ ถ้าเราต้องการแยกนะครับ เราก็บอกว่าเอาแบบวางขายอยู่ก็ได้นะครับ เลือกเฉพาะที่วางขายอยู่นะครับ คือตัวนี้เนี่ยเราเรายังคงใช้ตัวกระเป๋าตัวเดิมนะครับ จากคราวที่แล้วนะครับ เพราะว่าผมถ่ายรูปใหม่ผมก็จะทยอยเปลี่ยนทุกแพลตฟอร์มที่ผมมีเลยนะครับ ตั้งแต่ Shopee TikTok เดี๋ยว Line My Shop Line Shopping ก็ไปเปลี่ยนด้วยนะครับ แล้วก็ไปเปิดนะครับอ่าดูอีกทีหนึ่ง <coughs> รูปภาพเราเก็บไว้ที่ไหนของผมเก็บไว้ตรงนี้นะครับ นี่ นี่นี่นะครับ ก็คือรูปนี้นั่นเอง อ่าไปไหนละรูปนี้ครับกระเป๋าคาดเอวตรงนี้นะครับ สีเหลืองกับสีแดงนะครับ พอเรามาในส่วนของกลับมาที่ในส่วนของ Seller นะครับ TikTok เนี่ย เราก็กดเข้าไปนะครับ รายการนี้แหละกระเป๋า Canvas คาดอกนะครับ ตรงนี้เราก็กดที่แก้ไขนะครับปุ๊บเข้าไปทีหนึ่งนะครับ แก้ไข แล้วก็รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ามาเลยนะครับ รอโหลดรอโหลด อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมเคยใส่ไปก่อนหน้านี้หมดแล้วนะครับอ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เอาไว้เหมือนกันถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำในส่วนของการเพิ่มข้อมูลใหม่ให้ดูเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นข้อมูลเก่าที่ผมมีอยู่แล้ว อ่าผมเอารูปไหน ไม่เอาบ้างนะครับ ผมก็ลบทิ้งตรงนี้อ่านี่ลบทิ้ง อ่าผมลบทิ้งให้หมดเลยแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับ ของ Seller บน TikTok เนี่ยเขาให้ใส่ได้ เก้า รูปเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยสามทับเก้าก็คือได้ทั้งหมด เก้า รูปนะครับ เราก็ทำการ เก็บรูปตรงตัวนี้ไว้ แล้วเราก็มาทำการเพิ่มนะครับนี่ เรามีอยู่ สอง รูปใส่ได้อีก เจ็ด รูปนะครับ ก็เหมือนเดิมเราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ ก็เลือกตรงนี้หนึ่ง สอง สามแล้วกันนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะเอางี้แล้วกันนะครับ แล้วกดเข้าไปเลยปุ๊บนี่ รอให้ระบบเขาโหลดนะครับแป๊บหนึ่งตรงนี้ เนี่ยเป็นการเปลี่ยนรูปอย่างที่ผมบอกไปนะตรงนี้นะ อันนี้เราเลื่อนได้ไหมเอาเลื่อนได้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกับ Shopee เลยนะครับ ระบบของทาง TikTok นะครับ เราเลื่อนเอานี้มาเป็นรูปรูปแรกเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ไปไว้ตอนท้ายแล้วกัน แบบนี้นะครับ โอเค คือเป็นรูปใหม่ที่เราจัด prop วางบนโต๊ะคู่กับหนังสือมั่งคู่กับแล้วก็ใส่ให้ดูนะครับ ใส่กระเป๋าตังค์ใส่มือถืออะไรให้ดูนะครับ ว่ากระเป๋านี้ใช้งานยังไงนะครับ ตรงนี้ แล้วก็แต่เขามีบอกขนาดแนะนำเห็นไหมครับ ตรงนี้ อัปโหลดที่มีขนาดอย่างน้อย หนึ่งพันสองร้อยคูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซลอ่าแล้วแต่เขาตรงนี้นะครับ แต่ภาพของเราเนี่ยเป็นจัตุรัสอ่า แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้ไม่บังคับนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้พื้นหลังสีขาวนะครับ แต่ทีนี้ผมพามาดูตรงนี้ดีกว่า ในส่วนของ TikTok เนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของไอ้ตรงที่คำอธิบายสินค้าตรงนี้ครับ ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาสามารถที่จะให้เราใส่รูปเพิ่มได้ เพราะบางครั้งรูปข้างบนเนี่ยเก้ารูปเนี่ย นะครับ มันไม่พอ เพื่อนๆบางทีถ่ายรูปสินค้าเนี่ยอาจจะมีหลายมุมถูกไหมครับ ตอนนี้เราอาจจะมีเป็นสิบมุมสิบสองมุมอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาบังคับเบื้องต้นให้เราใส่ได้แค่เก้ารูป แต่ว่าเราอาจจะมีรูปมุมอื่นที่เราต้องการแสดงเนี่ย เรามาเพิ่มข้างล่างได้ตรงนี้ครับ แล้วก็คลิกเห็นไหมครับ มี cursor กระพริบตรงนี้ เคาะ enter อีกทีหนึ่งก็ได้ แล้วก็มีปุ่มเพิ่มรูปภาพตรงนี้ เราเพิ่มได้เลยครับตรงนี้ครับ อ่า ผมกดเพิ่มตรงนี้ เนี่ย แล้วก็เราไปเพิ่มรูปภาพ ทีนี้เราจะเพิ่มซ้ำก็ได้ไม่เป็นปัญหา ไม่เป็นปัญหานะครับ อันนี้เพิ่มให้เรา เรากดทั้งหมดเลย อ่ะ นี่ผมกดเลือกทั้งหมดเลย ที่เรามีเลยนะ ที่ผมอุตส่าห์ไปถ่ายรูปมานี่แหละ แล้วผมกด Open เลย ปั๊บ นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ระบบเขาจะโหลดเข้ามาตรงนี้เลย ความหมายก็คือว่าลูกค้าในเวลาเขาจะซื้อสินค้าเราเนี่ย เขานอกจากเขาจะเห็นไอ้ตัวเก้ารูปข้างเก้ารูปข้างบนเนี่ย ก่อนแล้วนะครับ เห็นเบื้องต้นก่อนแล้วล่ะ เวลาเขามาดูรายละเอียด detail สินค้าเรานะครับ เนี่ยตรงเนี้ยว่าเอ๊ะเป็นผ้าอะไรยังไงมีสองชุดสีอะไรอยู่เนี่ยที่เราใส่เข้าไปตรงนี้ครับ เนี่ยตรงเนี้ยเขาลูกค้าเนี่ยมาเห็นข้อมูลตรงนี้ปุ๊บเนี่ยครับ ตรงเนี้ยข้อมูลพวกเนี้ย ข้อมูลพวกเนี้ย นะครับ ตรงเนี้ยเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยลูกค้ายังสามารถจะได้ดูรูปเพิ่มนะครับ เผื่อเราจะมีรูปมุมอื่นนะครับ ที่เราอยากจะใส่เพิ่มเนี่ย ทางคุณลูกค้าก็จะเห็นเพิ่มอีก เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะตรงนี้นะครับ เอาละ ส่วนทางขวานี่เป็น preview นะครับ ว่าลูกค้าจะเห็นมุมมองลักษณะแบบไหนเนี่ย เวลาลูกค้าเลื่อนลงมาดูก็เห็นแบบนี้เลยนะครับ พอทุกอย่างโอเคถูกต้องหมด อันนี้นะครับ เพราะว่าเป็นของเก่า อันนี้มีวิดีโอด้วย วิดีโอเดี๋ยวผมไปเพิ่ม เหมือนกับในส่วนของตอนที่เพิ่มของทาง Shopee นะ เพื่อนๆคนไหนที่มาเห็นคลิปนี้ของผมเนี่ย นะครับ วิธีการเพิ่มวิดีโอตรงนี้เนี่ยผมจะไปเพิ่มในมือถือ ตอนนี้ผมทำอยู่บน พี ซี นะครับ แต่ว่าวิดีโอสั้นของผมเนี่ยผม ผมถ่ายจากมือถือมันอยู่ในมือถือนะครับ ผมก็จะไปเพิ่มวิดีโอตรงนี้ครับในบนมือถือ ซึ่งผมก็เคยทำวิธีการเพิ่มให้ดูแล้วนะครับ ในลักษณะของตอนนั้นที่เป็นแพลตฟอร์ม Shopee ซึ่งอันนี้ก็ทำไม่ยาก เพื่อนๆก็ไปบนมือถือนะครับ แล้วก็เข้าไปยัง Seller TikTok นะครับบนมือถือนะที่เป็นแอปเขาเนี่ยแล้วกดเข้ามายังสินค้าตัวนี้แหละตัวกระเป๋าคาดเอวของเราตัวเนี้ยสินค้าตัวที่เพื่อนๆต้องการเพิ่มวิดีโอนะครับแล้วก็มากดเพิ่มวิดีโอตรงนี้ได้นะครับ ก็เพิ่มเพิ่มเสร็จข้อดียังไงก็คือว่าลูกค้าที่เข้ามาดูสินค้าเราเนี่ยนอกจากจะเห็นภาพนิ่งพวกนี้แล้วเนี่ยเขายังเห็นวิดีโอได้ด้วยนะครับตรงนี้อ้าว ก็เป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ก็ข้อมูลต่างๆที่ผมเคย เคยทำอยู่แล้ว ผมเปลี่ยนรูปตรงนี้บ้างดีกว่านะครับอ่า นะครับรูปที่เป็นรูปพรีวิวให้ลูกค้าดูเนี่ยผมไม่เอาละสีแดงผมได้รูปใหม่แล้วผมลบนะครับแล้วผมใส่รูปใหม่ดีกว่า ตรงนี้นะครับเอาเป็นรูปแดงนี้ให้ลูกค้าเห็นนี่แบบนี้นะครับ วางอยู่บนโต๊ะดีกว่า อันนี้มันพื้นขาวเห็นไหมครับสีเหลืองเนี่ยพื้นขาวงี้บางทีลูกค้าดูแล้วมันดูแห้งๆนะครับผมก็ ดูแล้วไม่มีสีสันไม่มีลูกเล่นไม่มีไม่มีชีวิตชีวานะครับผมก็เปลี่ยนบ้าง นะครับเอาแบบที่วางอยู่บนโต๊ะนี่แบบนี้ครับให้ลูกค้าเห็นว่าอ๋อ กระเป๋าทรงจริงๆมันประมาณนี้นะเนี่ยวางอยู่บนโต๊ะ เนี่ยแบบนี้ครับ แล้วทุกอย่างเราคงราคาเราใส่ให้เสร็จนะครับตรงนี้น้ำหนงน้ำหนักเสร็จแล้วก็กดอัปเดตมุมขวาล่างตรงนี้ครับ ปั๊บนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เนี่ยยินดีด้วยส่งเพื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็ตกลงไปนะครับตรงนี้ ก็เป็นตามนี้นะครับนี่ ไหนดูซิวางขายอยู่ อ่านี่ครับเขาเปลี่ยนรูปใหม่ให้เราแล้วเห็นไหมครับเนี่ย ไอตัวกระเป๋าคาดเอกคาดอกตรงนี้ครับเห็นไหมครับรูปก็จะเป็นสีเหลืองวางอยู่บนโต๊ะแบบนี้ตอนนี้ก็เป็นการเปลี่ยนข้อมูลนะครับบน Seller TikTok นะครับ
จบกันไปนะครับสำหรับการทำเป็นตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะครับสำหรับการเข้าไปเปลี่ยนรูปหรือว่าแก้ไขรูปนะครับที่อยู่บนร้านค้าใน Seller TikTok ของเรานะครับว่ามันมีวิธีการอย่างไรเข้าไปเปลี่ยนรูปอันนี้ก็คือเป็นกรณีที่เรามีการถ่ายรูปใหม่หรือว่าต้องการจะเปลี่ยนรูปให้มันดูดีขึ้นนะครับเราก็เข้าไปลบแล้วก็เพิ่มใหม่ได้นะครับก็สำหรับคลิปในตอนนี้จะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในตอนหน้าเนี่ยจะจะเป็นการ พาไปดูในส่วนของการแก้ไขรูปภาพนะครับที่อยู่บน Line My Shop หรือว่า Line Shopping นะครับติดตามนะครับ